สยาม-ชิดลม-เพลินจิต มีราคาที่ดินสูงที่สุดและปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกปี 3-5% ส่วนทำเลที่น่าจับตามองคือพระราม 4 PPTV Wealth มีคำตอบค่ะ ข้อมูลจาก DD Property ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บจก. Agency for Real Estate Affairs หรือ AREA ซึ่งสำรวจราคาที่ดินทั่วกรุงเทพและปริมณฑลพบว่าทำเลสยามสแควร์ชิดลมและเพลินจิต มีราคาที่ดินสูงสุดและปรับตัวเพิ่มขึ้นทุกปีมาตลอด ตั้งแต่ช่วงโควิด -19 จนถึงปัจจุบันเฉลี่ยเพิ่มขึ้น 3-5% เนื่องจากเป็นย่านธุรกิจ แหล่งงานขนาดใหญ่และแหล่งรวมค้าปลีกสำคัญของกรุงเทพ ส่วนทำเลที่น่าจับตาคือพระราม 4 มีโครงการขนาดใหญ่ Mixed Use เกิดขึ้นมาก โดยเฉพาะโครงการที่เปิดล่าสุดอย่าง One Bangkok อย่างเป็นทางการ และโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คที่จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบในปี 2568 นี้ ทั้งศูนย์การค้าและคอนโดหรูค่ะ คาดว่าราคาที่ดินโดยรอบจะปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกเป็นประจำทุกปีมาตั้งแต่ปี 2537 ค่ะ